สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนเรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ใบงานที่ 2.2 การใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ มาดูครับว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ใช้ในการทดลองในใบงานนี้นะครับ จะมีมัลติมิเตอร์นะครับแบบดิจิตอลนะครับเครื่องนี้ ต่อไปครับเป็น DC Power Supply นะครับ DC Power Supply ต่อไปครับเป็นสายไฟนะครับที่จะใช้ต่อนะครับในแผงวงจรนะครับ ต่อไปครับเป็นชุดฝึกวัดกระแสนะครับ คือชุดนี้นะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยมีหลอดไฟนะครับ ที่ใช้ในการทดสอบ แล้วก็ ค่าความต้านทานนะครับ ค่าความต้านทานหรือว่า resistance นี้ครูจะมีให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ในการวัด ต่อไปก็จะเป็นผ้านะครับผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ สำหรับ ช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเจอใบงานแรกครับผม สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนครับ ทีนี้นะครับเรามา วัดค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ โดยใช้ DC Power Supply นะครับ เป็นตัว สร้างแรงดันไฟออกมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะ มาทำความรู้จักนะครับ หรือว่าการใช้งาน ของตัว DC Power Supply ก่อนนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้กดปุ่ม power นะครับ ในการใช้งานนะครับ ปุ่มสีเขียวนี้นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวเลขโชว์นะครับที่หน้าจอนะครับ โดยนะครับ ทางฝั่งขวามือนะครับของครูอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟนะครับที่โชว์สถานะนะครับ แรงดันของไฟนะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ เป็นโวลต์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นแอมป์นะครับ ก็คือค่า current ค่ากระแสนะครับ ทีนี้ในใบงานนี้นะครับ เราจะใช้แค่แรงดันนะครับ ก็คือฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือวัดแรงดันของไฟนะครับ การ ใช้งานนะครับ ก็คือปุ่มที่ใช้ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มปรับ นะครับ ปรับแรงดันนะครับ เราต้องการใช้ไฟกี่โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 10 โวลต์ 12 โวลต์ 15 โวลต์นี้ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มปรับนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับ มันเริ่มปรับได้ตั้งแต่ 1 โวลต์ไปจนถึง 30 โวลต์นะครับนี่ปรับแรงดันนะครับ ซึ่งปรับนะครับจะมีอยู่2ปุ่มนะครับ ปุ่มหนึ่งก็คือปรับ แบบหยาบๆนะครับ ทีนี้ปุ่มที่2นี่จะเป็นปรับแบบละเอียดนะครับนี่หลังทศนิยมมานะครับ มันจะปรับเป็นละเอียดขึ้นนะครับทำให้เราปรับค่าได้ แรงดันที่เราต้องการได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงข้างล่างนะครับ ลงมาอีกนะครับ ข้างล่างตัวนี้ก็คือจะเป็นช่องนะครับ แรงดันไฟที่ออกมานะครับ อันนี้เป็นช่องแรงดันไฟบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ อีก 2 ช่องนี้นะครับจะเป็นไฟลบนะครับ จะเป็นไฟลบ นะครับ ซึ่งการใช้งานเราเลือกช่องไหนก็ได้ครับที่เป็นลบนี่ได้หมดนะครับ เมื่อเรารู้จักแล้วนะครับ การใช้งานของเครื่องนะครับ ทีนี้เรามา ดูมัลติมิเตอร์ของเราก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ ซึ่งใบงานนี้นะครับครูจะ วัดค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ 5 โวลต์โดยใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล นะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากดปุ่ม power ก่อนนะครับ ของเครื่องดิจิตอลเสร็จแล้วนะครับ ให้ปรับ range นะครับ ไปที่ ปรับสวิตช์เลือกย่านวัดไปที่ 20 นะครับ DC 20 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ DC 20 นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกย่านวัดนะครับ ปรับแรงดันไฟให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งใบงานแรกที่ครูกำหนดให้ก็คือให้เลือกวัดไฟ 5 โวลต์ก่อนนะครับ ให้ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ DC 5 โวลต์เราก็ต้อง ปรับ นะครับ ไฟให้ได้ 5 โวลต์ ประมาณนี้นะครับ ไฟ DC 5 โวลต์เสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้ปลายของมัลติมิเตอร์นะครับ สีแดงนะครับ นี่สีแดงตัวนี้นะครับ เข้าไป ต่อเข้าที่ขั้วบวกของ power supply นะครับ สายสีดำของมัลติมิเตอร์ครับจี้เข้าที่ขั้วลบของ power supply นะครับ แล้วก็อ่านค่านะครับที่ สเกล ของมัลติมิเตอร์นะครับแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะขึ้นให้นะครับประมาณ 5.01 โวลต์นะครับ อันนี้แรงดันนะครับที่เกิดขึ้น ต่อไปนะครับ ต่อไปครับ เราจะวัดที่ แรงดัน 12 โวลต์นะครับ เราก็จะปรับไป 12 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 12 โวลต์ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกย่านวัดนะครับ คือเราวัดไฟ ไม่เกิน 20 โวลต์นะครับ เพราะนั้นก็ยังคงเป็นเลือกย่านวัดอยู่ที่ DC 20 เหมือนเดิมนะครับ ในย่านนี้นะครับ ก็ใช้การวัดนะครับ ใช้ สายสีแดงนะครับของมัลติมิเตอร์นะครับ ปลายสายสีแดงนะครับ ต่อเข้าที่ขั้วบวกของ DC Power Supply นะครับ สายสีดำครับ ต่อเข้าที่ขั้วลบของ DC Power Supply นะครับ แล้วก็ อ่านค่าครับครูอ่านได้ตอนนี้ก็คือ 11.88 นะครับ ต่อไปครับ อันที่ 3 นะครับใบงานที่ 3 ก็คือวัดแรงดันไฟที่ 15 โวลต์นะครับ เราก็ต้องปรับไฟให้ได้ 15 โวลต์ก่อน ปรับไฟให้ได้ 15 โวลต์นะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกย่านวัดนะครับ ย่านวัดก็ คงไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรา วัดไฟไม่ถึง 20 โวลต์นะครับ ก็คือวัดแค่ 15 นะครับ ก็ยังคงรับได้อยู่นะครับ ในการวัด ก็เหมือนเดิมครับ สายสีแดงต่อเข้าที่ ขั้วบวกนะครับของ power supply นะครับ สายสีดำหรือว่าต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับของ power supply นะครับ แล้วก็ อ่านค่านะครับ ตอนนี้ครูอ่านได้ 14.94 โวลต์นะครับ อันนี้นะครับก็คือการวัดค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วเจอกันใบงานหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน ทีนี้นะครับมาดูใบงานการวัดค่ากระแสไฟฟ้านะครับ DC 10 แอมป์โดยใช้มัลติมิเตอร์นะครับ เป็นเครื่องมือวัด ในการวัดกระแสไฟนะครับ ที่ โหลดมันกินนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูการต่อวงจรก่อนนะครับ ก็คือ สายไฟนะครับ จากขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ จะมาเข้าที่แผงฝึกนะครับ ที่ขั้วบวกของแผงฝึก เสร็จแล้วนะครับ ก็จะผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์ เข้ามานะครับที่ สายสีแดงของมัลติมิเตอร์นะครับ ก็คือสายด้านบวกของมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็ออกมานะครับ ออกมาจากมัลติมิเตอร์นะครับ เป็นสายสีดำนะครับ มาผ่านออกมานะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไฟก็จะวิ่งมารออยู่ที่สวิตช์นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต่อสวิตช์ไฟก็เลยมาไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไฟนะครับ ก็จะถ้ากดสวิตช์ไฟก็จะวิ่งผ่านนะครับ มาที่ทางขั้วหนึ่งนะครับ ของสวิตช์ก็จะมาเข้าที่เส้นสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วจะวิ่งมาเข้าที่ หลอดไฟนะครับ ที่ขั้วบวกของหลอดไฟ นะครับ แล้วก็ออกมาที่ขั้วลบนะครับ ของหลอดไฟนี้นะครับ ออกมาเส้นสีเหลืองนะครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่ ออกมาที่ขั้วลบนะครับ ออกมาที่ขั้วลบนะครับ ไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอันครบวงจรนะครับ ทีนี้ ใบงานนี้นะครับ ครูต้องการให้เรารู้ก็คือการวัดค่ากระแสไฟฟ้านะครับ การวัดค่ากระแสไฟฟ้า โดยนะครับ เริ่มต้นก็คือเราจะต้องเลือกย่านวัด ของมัลติมิเตอร์นะครับ ให้อยู่ที่ 10 แอมป์ นะครับ 10 แอมป์นะครับ ตอนนี้ครูตั้งไว้แล้วนะครับ 10 แอมป์ อ้าวเสร็จแล้วนะครับครูก็จะเริ่มการทดลองให้เราดูนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ตำแหน่ง on นะครับปั๊บเห็นไหมครับ หลอดไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ ทีนี้ดูที่มัลติมิเตอร์นะครับ หลอดไฟหลอดนี้นะครับ กินกระแสไฟอยู่ที่ 0.73 นะครับมิลลิแอมป์นะครับ ก็คือกินไม่ถึง 1 แอมป์นะครับ อันนี้ก็คือโหลดนะครับ หรือว่าหลอดไฟนี้กินอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวัดนะครับ วัดโหลดหรือว่าวัดการกินกระแสของหลอดไฟ ถ้าหลอดมันใหญ่ขึ้นนะครับ การกินกระแสก็จะมากขึ้นตามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกใบงานหนึ่งนะครับ ที่อยากให้พวกเราได้เรียนรู้นะครับ การกินกระแสของไฟนะครับ เพราะฉะนั้นใบงานนี้นะครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ